เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2557 เวลา 13 นาฬิกา กระทรวงพาณิชย์ โดยพาณิชย์จังหวัดเชียงราย ร่วมกับจังหวัดเชียงราย ได้จัดงานแถลงข่าว งานมหกรรมการค้าลุ่มน้ำโขง แม่โขงเทรดแฟร์ 2014 ณ ห้องดอยตอง โรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ท โดยมีนายผจญปัชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และนายเฉลิมพลพงษ์ฉบับนภา พาณิชย์จังหวัดเชียงราย ร่วมในการแถลงข่าว งานมหกรรมการค้าลุ่มน้ำโขง หรือแม่โขงเทรดแฟร์ 2014 จัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างประโยชน์ทางการค้าและการลงทุน และโอกาสด้านการตลาดระหว่างประเทศ เพื่อพัฒนาเครือข่ายทางธุรกิจระหว่างจังหวัดเชียงราย และ 17 จังหวัดภาคเหนือ ในการติดต่อการค้ากับประเทศอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง และประเทศในกลุ่ม AEC
จังหวัดเชียงรายร่วมกับกระทรวงพาณิชย์และก็ หอการค้าจังหวัดเชียงรายนะครับจะจัดงานมหกรรม การค้าลุ่มน้ำโขง ระหว่างวันที่ 3 ถึงวัน ที่ 8 มิถุนายน ซึ่งในงานนี้เราก็มีกิจกรรม ทั้งในเรื่องของการเสวนาสัมมนาแล้วก็จัดฟอรัม แล้วเราก็ จะมีประเทศเพื่อนบ้านมาร่วมกันประชุม ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการค้าลด ปัญหาอุปสรรค ในเรื่องการค้าชายแดน ก็ผมก็ขอเชิญชวน พี่น้องของจังหวัดเชียงรายและก็จังหวัดใกล้เคียง และก็ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เชียงรายในช่วงวันที่ 4-8 นะครับอันนั้นก็แวะชมงานแสดงสินค้า ส่วนวันที่ 3 ที่ 4 ท่านใดอยากจะฟังการเสวนาการประชุม ก็เข้าไปร่วมฟังได้ที่โรงแรมดุสิตไอแลนด์ครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ท่านผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์ หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน จังหวัดเชียงรายมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ ได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกส่วน ชาติและได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากการจัดงานในครั้งนี้ สุดท้ายขออวยพรให้การจัดงานบรรลุผลสำเร็จตามเจตนารมณ์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานมหกรรมการค้าลุ่มน้ำโขงครั้งที่ 3 จังหวัดเชียงราย The Third Meeting Trade Fair ในกรมเทรดแฟร์เชียงรายณ บัดนี้
ดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงเศรษฐกิจเชื่อมโยงกลุ่มประเทศก้าวไกล มีสินค้ามาแลกเปลี่ยนซื้อขายเราจึงได้จับจ่าย
ต้องบอกว่ากติกานี่ง่ายมากๆเลยเพียงแค่เดินไปซื้อสินค้านะคะสำหรับร้านค้าประกอบการนะคะทั้งโดม A หรือว่าโดม B โดมไหนก็ได้ค่ะ คุณจะได้รับคูปองเช่นนี้เขียนชื่อที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้ชัดเจน และผู้โชคดีก็อยู่ในมือของเชลลี่แล้วนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ ผู้โชคดีได้แก่คุณ อัครชัยไพโรจน์ค่ะนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะนะคะ ตรงนี้เขียนว่าเป็นถนนหรือเปล่าคะหรือว่าตำบลรอบเวียงเนี่ยแหละค่ะนะคะคุณอัครชัยไพโรจน์ค่ะอีกหนึ่งผู้โชคดีเอาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ สำหรับสองท่านผู้โชคดีนะคะที่ได้รับตั๋วเครื่องบินค่ะ จากนกแอร์นะคะไปกับเชียงรายกรุงเทพ
นวลละอองแม่นวลน้องสาวน้อยประบงบาประทอนยืนงงแม่ชมยงอย่ามางามแต่น้อง
ยึดมันแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าไม้ปองหักเขา ล้นใจ สันบ่อาย คนที่เขาทำลายไอ้ยังเว่า
อาการของคนถูกรังแก มันยังอ่อนแอ
แล้วเขาก็จมเหม็นเขียวขนาดว่าอยู่คนเดียวยังเหม็นขิวตัวเก่าหัวล้านอย่างเฮาห้องลานวาดละสนาหมู่สุบัติมา